สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทัวร์มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว ไปดูกันเลย
ตรงที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทางเดินเข้ามอค่ะ และซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถของนักศึกษาของมอเราค่ะ และเดินตรงมาอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นห้องสมุดของมอเราค่ะ ซึ่งมีหลายชั้นมากๆ พี่ๆน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็มาหาคำตอบที่ห้องสมุดได้นะคะ
และตึกตรงข้ามห้องสมุดนะคะ ก็จะเป็นตึก 90 ปีที่เป็นซิกเนเจอร์ของมอเราค่ะ มีทั้งหมด 15 ชั้นค่ะ ซึ่งมหาลัยของเราน่ารักมากๆ มีลิฟต์ที่อำนวยความสะดวกและความสบายให้นักศึกษา
และฝั่งตรงข้ามของลิฟต์นะคะ ก็จะเป็นร้านชาตรามือที่มีเมนูเยอะแยะมากมายให้นักศึกษาเลือกทานกันได้ค่ะ หลังจากที่เราซื้อชาเสร็จนะคะ เดินออกมาทางหลังร้าน เราก็จะเจอเซเว่นของมอเราค่ะ และทางด้านซ้ายของเซเว่นนะคะ ก็จะเป็นยูสโตร์ค่ะ และข้างตึก 90 ปีของเรานะคะ ก็จะมีร้านขายของมากมายให้เราเลือกซื้อกันค่ะ
และยังไม่หมดนะคะ ยังมีร้านเพื่อนเรียนที่เราสามารถเลือกซื้อเครื่องเขียนได้มากมาย เดินตรงไปอีกนิดทางด้านขวามือของเราก็จะเจอศูนย์อาหารของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ต่อมานะคะทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นอาคาร 27 ค่ะ ซึ่งมีลิฟต์ให้นักศึกษาอีกเช่นเคยค่ะ เป็นตึกที่เราชอบมากค่ะ มีความสะอาดและสวยมากๆค่ะ
และเดินตรงมาอีกนิดนะคะ ทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น Cmru Shop ที่มีเข็มขัดและเครื่องแต่งกายของนักศึกษาขายค่ะ ในมอของเรานะคะ ยังมีตู้กดเครื่องดื่มอยู่ตรงที่สำนักทะเบียนและประมวลผลด้วยนะคะ และนี่ก็คือเครื่องออกกำลังกายที่ติดกับสนามหญ้า ที่ทุกคนสามารถมาเล่นได้ในตอนเย็นนะคะ และตรงข้ามกับสนามหญ้านะคะ ก็จะเป็นตึกสำนักงานอธิการบดีที่ทุกคนสามารถมาส่งเอกสารต่างๆ ได้ค่ะ
และตึกที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นตึกวจก หรือวิทยาการจัดการนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะที่เราพาทัวร์มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นี่อาจจะเป็นแค่น้ำย่อยหรือเปล่าที่เรารีวิวไป ถ้าใครอยากรู้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่า ก็ให้มาเรียนมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ